ค่ะ เราจะมาทำการแทรกรูปภาพนะคะ แล้วก็แทรกภาพหมุน เราจะแทรกรูปภาพโดยการเลือกจากหน้าต่างการออกแบบตรงนี้นะคะ เราก็เลือกรูปแบบนะคะ อัปโหลดรูปภาพ เราอาจจะอัปโหลดรูปภาพของเราเข้ามานะคะ ทีนี้พอเข้ามาปุ๊บ เขาจะปรับขนาดเป็นการครอบตัดให้เรา ให้เราเลือกที่ยกเลิกการครอบตัด รูปเราก็จะขยายมาให้เห็นทุกส่วน เราก็ทำการปรับขนาดเองนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ข้อความเข้าไป จัดกึ่งกลาง ข้อความตรงนี้เราสามารถที่จะปรับขนาดได้นะคะ ทีนี้เราจะแทรกภาพหมุนเข้ามาในส่วนของข้างล่างตรงนี้นะคะ วิธีการแทรกภาพหมุนเราก็มาที่แท็บแทรกนะคะ มองหาคำว่าภาพหมุนค่ะ คลิกครั้งหนึ่งนะคะ จะเจอหน้าต่างแทรกรูปภาพมา เขาจะบอกว่าภาพหมุนต้องมีรูปภาพอย่างน้อยสองรูปนะคะ เราก็คลิกเพิ่มรูปภาพโดยการอัปโหลด การอัปโหลดนี่คือกรณีที่เรามีในเครื่อง ถ้าสมมติว่าเราไม่มีในเครื่องนะคะ เราก็คลิกแล้วเลือกรูปภาพ เขาก็จะให้เราเลือกว่าเราจะเลือกตาม ยู อาร์ แอล เลือกจาก Google ค้นรูปเลือกจาก Photo หรือ Google Drive นะคะ กรณีเราจะเอารูปที่ค้นหาจาก Google เราก็มาคลิกแล้วก็ค้นหาเลยค่ะ สมมติค้นหาคำว่าคณิตศาสตร์ ก็จะมีรูปมา เราก็สามารถที่จะเลือก เขาบอกว่ามีอย่างน้อยสองรูปใช่ไหมคะ สมมติเราจะเอาหนึ่ง เรามีสองรูปแล้ว สาม สี่ เดี๋ยวจะขอสักห้ารูปแล้วกัน อ่ะ พอเลือกครบเสร็จแล้วก็เลือกแทรก เสร็จแล้วก็กด แทรกอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะได้รูปภาพหมุนมาแล้วตรงนี้ จากนั้นเราไปทำการตั้งค่า แล้วก็มากดที่ตั้งค่าตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวนี้เขาจะให้เราตั้งค่าการแสดงจุดก็คือจุดด้านล่างตรงนี้ค่ะ เพื่อให้ผู้ชมรู้ว่า ภาพหมุนของเรามีทั้งหมดกี่ภาพนะคะ แสดงคำบรรยายหรือเปล่า ถ้าต้องการแสดงคำบรรยายก็เลือกตรงนี้ด้วย ถ้าไม่อยากให้แสดงคำบรรยายเราก็เอาออกนะคะ การเริ่มต้น เราจะเริ่มต้นด้วยความเร็วเท่าไหร่ในการเปลี่ยนสไลด์ เราก็สามารถที่จะมาเลือกได้ ซึ่งจะมีความเร็วให้เลือกอยู่ทั้งหมด สี่ความเร็วก็คือช้ามาก ช้าปานกลางเร็วนะคะ ในที่นี้จะขอเลือกเป็นปานกลาง จากนั้นก็กด อัปเดต เราสามารถที่จะไป แสดงตัวอย่าง เห็นไหมคะ ภาพก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ความเร็วจะขึ้นอยู่กับที่เราตั้งค่านะคะ เสร็จเรียบร้อยก็อย่าลืม เผยแพร่นะคะ อันนี้ก็จะเสร็จสิ้นการแทรกรูปภาพ แล้วก็การแทรกภาพหมุนค่ะ